เอ้ย
มันไอ้นี่ได้ด้วยอ่ะแบบว่าใช้เป็นโมเดลมาได้ โมเดลมันขึ้น
เก็ตมายัง
โคตรเท่
กำลังครับ
โอเค
อุ้ยพี่มีหนุ่มกล้ามโตคอยปกป้อง
<laughs> หนุ่มกับโต มาแล้วเหรอน้องซันอ่ะ
ใช่พี่
<laughs> อย่างน้อยพวกเราก็ไม่น่าจะกลัวผีกันหรอกเพราะว่าเรากลัวน้องฟันอยู่
ไปะ สี่ผู้เล่นมานี่มาทางนี้นี่นี่นี่
อันไหนอันไหนอันนี้อันนี้นะ
ไปกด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 
อันนี้ต้นน้ำเหรอเนี่ยโจ๊กเกอร์เนี่ย
โอเค
ใช่ครับ
ใช่ผมเอง
<laughs> น่ากลัว
มันมีหน้าสไมลี่อยู่ด้วย
ไลฟ์ไหมพี่เกต
ไล่แล้วไล่แล้ว
ไปแล้วโอเค ไอ้เหี้ย
อ๋อมันเป็นแบบนี้
อือหือ อืม
Yes I'll check the fridge
ฉันคิดว่าจะ
เดี๋ยวนะเปลี่ยนภาษากันเปลี่ยนภาษาแล้วไง
ชื่อเย็น โอเค
เคโซ
โอ้ยเอาว่ะเรามากันอยู่กันหมดเลยว่ะ เดี๋ยวฉันต้องตรวจสอบตู้เย็นโอเค
It's empty. Guess I'll do
ว่างเปล่าครับ
the shop.
อ่ะเราต้องไปร้านค้ากันออกไปข้างนอก แป๊บนึงนะทำไมพี่ดูไลฟ์ตัวเองไม่ได้วะ
Let's go
Go outside. Go outside. เอ้ยเสียงโทรศัพท์
ฮัลโหล
Hello. Hey, it's John. It's John. ใครจอห์นวะ จอห์นคือใครใครคือจอห์น
เออใครคือไอ้จอนอะไอ้จอน คุณฮะ
Really after all that happened เกิดอะไรขึ้นอ่าอ๋อหลังจากที่เกิดทุกอย่างแล้วนะ
<laughs> นะไอ้จอนไอ้จอนนะ
ไม่ไหวแล้ว I got no right
No
อือหือ
แกทิ้งฉันไปเป็นเดือนแล้วนี่จะ ขอความช่วยเหลือเนี่ยนะ
พี่เกตไลฟ์พี่มันไม่
หือ
โอ๊ยไม่โทรหรอกถ้ามันไม่สำคัญขนาดนั้นน่ะ
แชร์มันไม่โชว์ที่พี่เล่นอ่ะ
อะไรนะเนาะ
แฟนไฟอ่ะมันหายไปหมดเลย
ไอ้ไอ้นี่พี่มันไม่โชว์หน้า YouTube ว่าพี่เล่นอะไรอยู่
ไลฟ์พี่ไม่ขึ้นเหรอ
เดี๋ยว มันขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นหน้า Roblox
มัน ไม่โชว์ว่าพี่เล่นอะไร
ไม่ขึ้นออมขึ้นหน้าเราบอกใช่ไหมถ้างั้นก็
พี่ลืมเปลี่ยนอันนี้ปะ
ไม่ไม่ไม่
ลืมเปลี่ยนเป็น Roblox ปะ
มันขึ้นแค่ว่า
พี่เปลี่ยน Roblox แล้วแต่ว่ามันไม่ยอมเปลี่ยนให้
พี่มันเป็นโมเดลพี่เต้น
อ๋อ I need to fix everything.
โอเค
Get car key. We need car key.
อ่าทีนี้ขึ้นละ
อาร์กี
The car key here.
โอ เค
I got it.
ขึ้นรถ
I get in the car.
โอเคโอ้โห
เอาโหทำไมมันลอยไปอย่างนั้นอ้อ
อ๋อฮะหมามันแหมน
มันลอยแบบเออ
<laughs> ทำไมมันลอยอย่างนั้นอ่ะ
After picking John up ไปรับจอห์นเสร็จปุ๊บจอห์นก็ พูดกับอดีตนะคะ เออพูดถึง ในเรื่องอีกอย่างหนึ่งแล้วก็บอกว่าต้องไปแวะที่ร้านค้านั่นเอง
อือหือ โอเค
โอเคเราอยู่ร้านค้าเราต้องไปซื้อของเพราะว่าเราไม่มีอะไรจะแซ่บ
เก็ตแล้วมันก็ไม่ขึ้นอีกอ่ะ
เดี๋ยวนะพี่ตัง
โอ้มีของแซ่บ
มันไม่ขึ้นเหมือนเดิมอ่ะ
สวัสดีค่ะตื้อดึงตื้อดึงโอเคเราต้องไปเอา get the chips มี
เออ
นม
อะไรอีก get แล้ว get อะไร
เอ๊ะ ทำไมไลฟ์ผมมันไม่ขึ้นล่ะ
get chip เอาสามอันสามอันเอากดแล้วเรื่องโอ๊ยเนี่ยแบบ
เฮ้ย
โอ้ยไอ้แกมึงตกทำกูตกใจแล้วทำไมมึงมากรีดกายมึงจะตั้งวงเหรอ ขอโทษขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจไปทำอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมกำลังคิดถึงลูกของผมเหรอวะ
อ๋อนี่ไงขึ้นแล้ว
เขาตายเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้ว คือมันไม่ใช่อุบัติเหตุหรอก มันเป็น shapeshifter ที่มันฆ่าเขาทำตัวเป็นใครสักคนที่รู้จัก
อืม
และสิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือ ไม่มีใครเชื่อฉัน เออผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จะพูดยังไงผมก็ต้องไปแล้ว ผม Be careful it could be anyone ระวังนะมันควรจะเป็นอะไรก็ได้
นี่ไงขึ้นแล้วพี่เกตขึ้นแล้ว
พี่แกละ
มันก็เป็นเกย์ ไปรีบซื้อรีบกลับบ้านดีกว่านะกลัวนะกลัว
โอ้ยเย็นไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ๆน่ากลัว
ไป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 เอาของเอาของเอาของกลับบ้านเอาของแล้วกลับบ้าน
เอาผ้าห่มออกแล้วโคตรเย็นเลย
ผมเสียใจกับความสูญเสียนะลุง
กัน ขอโทษด้วยนะลุง
ไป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 
shapeshifter
แต่ต้อง
มันไม่มีจริงหรอก
check out check out
ลุงมันไม่มี ลุงอย่ามา
แล้วนี่เป็นไรอ่ะทำไมมันเดี่ยวเดี่ยวอย่างนี้ Talk to the weird guy
อือหือ
Talk แม่ง
ทุกอย่างโอเคไหมครับ คือเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ใช่ไหมมา รี่
Yeah, just a long day. Yeah.
เปลี่ยนภาษา
ที่กด ESC แล้วก็มันจะมีการตั้งค่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ โอเคอ๋อนี่ไง
What do you mean by that?
ภาษา
หมายความว่าไงอ่ะ
โอเค
ก็แค่พูดแหละบางครั้งเราคิดว่ามันเห็นอะไรบางอย่างแต่ความจริงมันก็ไม่ได้ใช่อย่างที่คิด
อืม
แล้วมันหมายความว่าอะไรวะ
อืมนั่นแหละเด็ก
ก็ไม่เป็นไรก็แค่อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่นายเห็นเข้าใจไหม มันก็ มันก็แปลกแต่ก็โอเค อะโอเคครับโอเคมันก็จะเป็นรองเท้าทั้งหมด37 ดอลลาร์ครับ
เดี๋ยวโอเค
โอ้ผมลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่รถอะเดี๋ยวผมมานะครับแป๊บนึง
เออ โอเคโอเคครับโอเคครับ อยู่ ฮะ ทำไมอ่ะ
ถ้าฉันตื่นแล้วมัน ก็จะจบใช่ไหม Go back and pay for the product ไปจ่ายของจ่ายตังค์จ่ายตังค์เราจะเป็นคนดีเราจะไม่แบบว่า
การ กัน
ยกของ
เราขึ้นเลยไม่ได้หรอ
อืม พี่นะคุยกับพี่แคชเชียร์ อะกลับรถค่ะกลับรถกลับรถที่แปลว่ากลับรถจริง
ไปไปไปแล้วเดี๋ยวเราไปบินรถกันต่อ
ๆมาแล้วกลับบ้านกลับบ้านเราลอยขึ้นไปโอ๊ย
เฮ้ย ไอ้จอน กำลังทำอะไรน่ะ
มึงไปไหนมาเนี่ย โอ้ก็ไม่ได้ไปที่ไหนก็ไม่ได้จะรีบก็แค่แบบรอแก ที่รถของฉันตอนแรกเราจะทิ้งจอนไปไง
อืม
ก็อ๋องั้นโอเคงั้นไปส่งฉันที่ออฟฟิศทีสิก่อนที่มันจะเที่ยงคืนได้ป่ะ ถ้ามึงมาเสียงอย่างดังก็ทุบแม่งเลยโอเคก็ขับรถแล้วก็ส่งจอน
เออ
แต่สไตล์มันเหมือนเกมที่พี่เอกเล่นเหมือนกันนะอ๋อลอยไปเลยวิ่ง
อืมเนาะเนาะ
โหเกมเสียงอย่างดังกูลดเสียงเกมก่อนกูท้อเลยเมื่อกี้เจอเมื่อกี้ไป
โอ้แล้วพี่ระดับเสียงสุดท้ายแล้ว
ไปหลังจากก็ส่งจอนที่ออฟฟิศเนาะแล้วก็ไม่มีอะไรต่างๆเดี๋ยวจอนไปเลย
โอเคก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละ
ไม่ทำ ที่ออฟฟิศ แม่งเป็นชั่วโมงแล้วนะไอ้เหี้ยกูต้องไปหาไปดูแล้วแหละว่าจอนเป็นอะไรหรือเปล่า
<laughs>
ก็ทิ้งแม่งไว้เลยกูก็กลับบ้านมึงมีโอกาสขับรถหนีละเพื่อน
เออ
ไปดิ
ทำไมต้องไปดูล่ะ
มัวรออะไรอยู่ล่ะ ไปเราต้องมากดประตู
ไปในออฟฟิศอ่ะไป เอ้ยทำไมของพี่ยังป๊อปอยู่ตรงหน้าอยู่วะเนี่ย
จอคอมพิวเตอร์เปิดอยู่นี่อ่ะ
อือฮึ
ต้องมาเช็คดูสักหน่อยแล้ว อ๋อมันมี password อืม แล้วเราต้องหาใช่ไหมเราหา password จอนกันดีกว่านู่นนู่นนู่นตรงนั้นมีกระดาษ
โอเค เออ
อืมเดี๋ยวมีใครโพ่งมาอีกกูถีบนะ
เออ
นะจอน password คือ8520
ไอ้8520
เขียนไงวะ
is
อืม มันบอกว่าจอน login เมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้ว
หืม
อ่ะแล้วเมื่อกี้แล้วใครเข้ามาอ่ะโทรศัพท์ดังรับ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  ฮัลโหล อ้าวเจ๊กนี่ ฉันต้องรับฉันต้องรับสายนี้
เฮ้ยทำไมข้างนอกเป็นอะไรอ่ะ
ทำไม ทำไมโทรศัพท์เอ้ยทำไมรถเป็นไงวะ
ทำไมรถไหม้อ่ะ
มาส่งจอนเขาบอกว่าขอให้ฉันมาส่งจะเอาของที่เนี่ย แล้วทำไมไฟไหม้หนูได้ยินเสียงแล้วคะละคืออะไร จอน นายหมายความว่าไงนายมาส่งจอนจอนมันตายไปเมื่อ3 ปีที่แล้วนะ
หืม
อ่ะ อืม ไม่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 มันเป็นไปไม่ได้เขาเพิ่งอยู่กับกู
เราเพิ่งเจอกันไปเมื่อกี้เอง
อ๋อ ไม่มันไม่ใช่จอนมึงฟังกูนะเขาตายไป3 อาทิตย์แล้วเนี่ยมึงออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลย เอาไป ไอ้เหี้ย generator ระเบิดกูมันไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยกูต้องการไฟฉายนั่น
อื ม
Dead by Daylight ไป ออกจากออฟฟิศ
โอเค
ออกทางไหนออกทางนี้ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ออกได้ออกได้ เดี๋ยวมีอะไรแฮะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ประตูล็อก
ประตูล็อก
ถีบได้ไหมถีบออกไปโอ้ยเหี้ย
ไอ้เจ้า ไอ้
โอ้
เจ๊กมึงมาจากไหนเนี่ยมึงกูเพิ่งโทรไปหาไม่ใช่เหรอแล้วมึงมาจากไหนเนี่ย
ย เออ
โอ้ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ตกใจนะใช่ มึงทำให้กูตกใจอย่างมาก
<laughs>
มึงมาได้ยังไงเนี่ยประตูล็อกไม่ใช่เหรอ ก็ ล็อกอะไรมันไม่ได้ล็อกซะหน่อยตอนที่มาก็เดินเข้ามาได้เลยอ่ะ
หืม
มันตอเหล
แปลกๆนะเราอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวกูพยายามเปิดมันล็อกเนี่ยมันล็อกอย่างแน่นเลย นี่มันกูติดกับดักเชี่ยอะไรปะเนี่ย นี่ดูดูกูไม่รู้นะเพื่อนแต่ว่าถ้าประตูมันล็อกเนี่ยตอนเนี้ยพวกเราแย่แน่ we cook bro we day
อืม
กูไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนแต่ว่าเราจะต้องออกจากที่นี่
อืม
เดี๋ยวนี้
โอเค
Find the key to get out of the office no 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 ไป ยังมีอะไรโดดมาอีกนะกูต่อยจอนะรอบเนี้ย
ก็คือ จะต่อยแล้วเมื่อกี้นี้ อ่าหยิบเลย
ขนาดเบาเสียงยังดุ้ง
โอเคออกไปกับเจ๊ก
เอากูเดินข้ามหัวเจ๊ก
ฟังทางวะ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ ยโอ้ย
มึงเพิ่งเห็นรถเหรอถามจริง
คือเนี่ยมัน คือไฟมันเผามาตั้งนานแล้ว
อืม
เอ้ยใครทำแบบนี้กันนะมึงหรือเปล่า กูแค่อยากออกจากที่เนี่ยกูอยากจะกลับบ้านนะ
กลับบ้าน
ไหนบ้านกูไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวฉันไปส่งที่บ้านเธอแล้วกันนะแต่ว่านายมากับกู
ไปเลย มาไปกับฉันไหมไปไหมไปไหม เราจะต้องไปแล้วล่ะ
อ๋อรถเจ๊งมันก็มานานแล้วนี่นะอ๋อนี่รถมึงเหรอเนี่ยเห็นมาตั้งนานแล้ว
ไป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 
เออ
ปั๊บ
ลอย
อืม
วิ่งยิงเข้าหัว ไหน
ฮะฮะ
เป็นชั่วโมงเจก็มาส่ง
อ่านจะเลย
โอเค
ที่บ้านโอ้เกือบไปแล้ว
อืม
เออแต่ว่า
หึ
เสียรถไปแต่ก็ยังดีนะที่ยังไม่เสียชีวิต
อืม
แต่ว่าจอนเนี่ยก็คงจะไม่กลับมาโอ้มีโน้ตอยู่ แมว
น้อ
แมว
ง
ไม่
ฮะ
ผมเน็ตไปแล้วผมเน็ตไปแล้ว
นี่นะ ไม่เป็นไรน้องแฟนไม่เป็นไร
โอเค pick up
อ๋อต้อง
โอเคเอาขยะไปทิ้ง
เอา ขยะไปทิ้ง
โอเคโอเค8อันเลยเหรอ ต้องทำยังไงถึงโอ้ต้องทำยังไงถึงได้มี ขยะอยู่ในบ้านขนาดนี้วะ
เฮียมึงจะให้กูจำ พี่กันเป็นไรพี่เมย์
มีพอระเบิดครับเน็ตไม่ดี
ที่กำลังขึ้นไปเอาข้างบนบ้านทิ้งอีกอันหนึ่ง
อ๋อระเบิดอะ
น่าอะไรวะน่ะ
โอเค
ทำไมมีคนกระโดด
ชุดอันนี้ไม่นะโอเคเอาทุกอย่างไปทิ้งทิ้งไหนคะ โอเค
ค่ะ
อุ้ย ทำไมมันมีกำแพงอะไรตีหน้าพี่วะ โอเค
โอเคล้างจานเดี๋ยวแม่ว่าไปเร็วๆ
โอเค ไปไปช่วยกันช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือ เรามีกัน4คนเราต้องช่วยกันนะ อืม
โอ้โหไฟดับ
อ่ะโอเค
โอ้โหบ้านมึงเนี่ย generator อยู่ข้างนอก
ไป generator โอเค คือน้องซันไปแล้วใช่ไหม อ๋อน้องซันยังอยู่
มาปั่นไฟเดี๋ยว killer มาเรียบร้อยอ้าเสียงอะไรอ๋อยังยังยังน้องแมวแค่มีแมวแล้วก็อุ่นใจ
เอ
มาค่ะเข้าบ้านปุ๊บอ่า
อืม อ่า ประตูหน้าต่าง ได้ปิดประตูหน้าต่าง
เออ
ไอ้ ไอ้จอนไอ้
โหจอนมึงคือกูเบาเสียงแล้วยังจะดังอีกแล้วเนี่ย
เอ้ย
ไม่แกไม่ใช่จอนแกไม่ใช่จอนหยุดเล่นกับกูได้แล้วมึงออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ใช่ออกไปเออ
เออนี่ไง
แกไม่รู้จักฉัน ลองเดาดูสิฉันนี่แหละเป็นคนฆ่าจอน <laughs> แล้วกูก็ไปหาเพื่อนมึงด้วยเจคเนี่ยเขากำลังตายข้างนอก นั่นแหละแล้วตอนนี้เป็นตาของแกกูจะมาเล่นมึง เฮ้อเจอกันนะเพื่อน
เนื้อเพื่อกเอ
<laughs>
แล้วทำไมผีต้องส่ายหัววะ โอเคปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง
อ่ะแล้วก็เราก็มาปิดหน้าต่างต่อ
ปิดหน้าต่างต่อ เออ พี่ไม่รู้พี่ไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่นอกบ้าน
โอเคไปเก็บกระเป๋าเดี๋ยวนี้
โอเค เราต้องไปที่รถ ทำไมถึงเอากระเป๋าอะไรไปนอกบ้านอย่างนั้นนะ โยนโยนออกมาอย่างนี้เหรอ
อืม โอ้กูกลัว ไปยังไง
กูจะ panic กับอีผีเมื่อกี้แล้วนะ
ปิดประตู ตกใจเสียงไม่ใช่เลยหรอกมึงไม่ได้เฮียอะไรเลยด้วยซ้ำ
เออ โอเคเอาของไปใส่ในรถ
เอาไปหลังรถ
ไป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 
อ๋อเรารถเยอะจัง รถเราเพิ่งระเบิดไปตั้งอันหนึ่ง
อืม
กูก้มหน้าเลย Get in the car ไป
โอเคไป let's go บุย้
โอ
<laughs> ว
ก็ติอนที่ขับรถก็เห็นเจคนอนอยู่
โอเค ใช่
ลงถนนอย่างบาดเจ็บ
อือฮะ
จะช่วยเขาหรือว่าช่วยตัวเอง
ใช่ช่วยตัวเองโอเค
เพื่อนไปไปเดี๋ยวนี้ไปจากที่นี่
ก็ต้องช่วย
ผีไอ้จอนมันจะมาหาแก
หืม save เจค
เพื่อนช่วยเจ๊กช่วยเจ๊กเราจะไม่รีบเจ๊กเออ
อันนี้ไม่ใช่เจคแล้วไอ้เจค
เอออีผีกูจะฆ่าพวกมึง
เจค จะฆ่ากูยังไง โอ้ป๊อปเลย
พอ
follow เจค
พอแล้วเจ๊ก
แล้วเราวิ่งไม่ได้อะ
เจ๊กรอด้วยโอ้โหแล้วเจ๊กมันล้มอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อ้าว good ending
Good ending will you good ending check accept
เออก็คือถ้าเราเลือกช่วยเจคเราจะได้ good ending ถ้าเราเลือกไม่ช่วยเราก็อาจจะตายอยู่ดีหรือเปล่าไม่รู้ปิ้ง
อ๋อก็คือถ้าเราไม่ช่วยเจ๊ก็คือเราขึ้นรถแล้วก็แค่นั้นอะไรอย่างงี้ปะ
ไปเลย
อื
ไม่รู้เหมือนกันถ้าเรากลับไปขึ้นรถเราอาจจะโดนผีแห่ในรถก็ได้
ม อ่าอ่าอ่าฮะ
โอเคเย
เย้้ แค่นี้เหรอ
แค่นี้เองอ่ะ
เนี่ยแหละค่ะ เน้นจำ เน้นบุ้ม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 
ฉัน stream ไปยังไม่ถึงเท่าไหร่ทำไมเธอทำร้ายฉันอย่างนี้
เนี่ย
15 นาที
อย่าไปเล่นไอ้ปีโกปาร์กเลยว่ะปีโกปาร์กที่บ้าน
ไม่สมควร stream สมควรอัดคลิปเฉยๆ <laughs> เอาเก็บไว้ก่อน
ไปเล่นแมวโดดต่อ
อืม พี่หนีไปเกมพัส
เฮ้ย มีไอ้นี่ด้วยว่ะนักสังหารสยองขวัญ
หนีไปเล่นเกม puzzle ละ
ไอ้ที่เกมที่พี่เอกเล่นน่ะไอ้ Coffee Shop อ่ะ
อ่ะฮะ
มันก็ทำเลียนแบบไอ้นี่เหมือนกัน
อืมมันก็เลียนแบบเลยแหละ
อืม แต่แบบเลิกจำด้วยเสียงได้โปรด
ก็จริง
มันตกใจจริงแต่แบบอืมอืม
มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นจำด้วยเสียงอย่างเดียวอะ
เออเหม่อ
เหม่อเลยอะ แล้วฉันต้องทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ย
ไปดูต้าโวยวายกู happy ก่อน
เออ
อืม
พี่ไปเล่นเกมอันนี้แล้ว
อ่าโอเคพี่
ห้องน้ำก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวผมกลับมาครับเดี๋ยวผมกลับมา
เชิญฮะ
ครับผม What the fuck
อ่า